นามดีปีมงคลเจริญพรบนหกสิบแปดครับพบกับผมวันนี้ครับซันนาคานะครับวันนี้ครับต้องบอกว่าเรามาอยู่กันที่โรงงานปั๊ม
พญามูเลต
นะฮะพญาอมูเลต
ใช่
นะฮะของพิวิทย์พญาสุเรนนะฮะนี่คือตำนานผู้สร้างพระนะครับในวันนี้ครับก็เราจะมาคุยกับพี่วิทย์กันนะครับในเรื่องโปรเจกต์ใหญ่
ครับ ครับ
อ่านั่นคือ
เจริญพรบนหกแปดครับ
อ่าเจริญพรหกสิบแปดนะครับแห่งวัดบ้านไร่
ครับ ครับ
คือหลวงพ่อทองแห่งวัดบ้านไร่
ครับ ครับ
นะฮะต้องบอกว่าหลวงพ่อทองครับก็เป็น ศิษย์เอก
ครับ
นะฮะของหลวงพ่อคูณใช่ไหมฮะ
ศิษย์เอกเลย ใช่ใช่ครับใช่
อ่าหลวงพ่อคูณใหญ่แห่งวัดบ้านไร่
พระเมืองไทยถ้านึกถึงเจริญพรเต็มองค์จะนึกถึงปีหนึ่งเจ็ดหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่
นะครับนี้ครับ อืม
แต่ถ้านึกถึงเจริญพรครึ่งองค์องค์เดียวเท่านั้นที่เป็นตำนานของเมืองไทยคือเจริญพรบนสามหก หลวงพ่อคูณ
ของหลวงพ่อคูณ
หลวงพ่อคูณเลยนะครับ
คือหลวงพ่อทองศิษย์เอกเลยเป็นคนจารอักขระยันต์
ศิษย์เอกเลย โอ้โหหลวงพ่อทองศิษย์เอก
ในวัตถุมงคลที่โด่งดังของหลวงพ่อคูณแห่งวัดบ้านไร่
ใช่ครับ
โอ้นี่ผมเพิ่งรู้เลยนะ
เผยแผ่บารมีหลวงพ่อนะครับไปยังกลุ่มต่างๆด้วยเราไม่รู้หรอกว่าอนาคตเนี่ยเหรียญจะมีมูลค่ามากแค่ไหนหรือเป็นยังไงเนาะอนาคตไม่มีใครรู้แต่ผมตั้งใจทำมากนะครับ
อืม ครับ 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 ครับก็ต้องขอฝากไว้ด้วยครับสำหรับวัตถุมงคลรุ่นนี้นามดีปีมงคลเจริญพรบนหกสิบแปดนะจัดสร้างโดยวิทยาสุเรนครับนะ
ครับผม ครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
อ่าขอบคุณครับ